สวัสดีพี่น้อง ผม มัทนาบ่าวใหญ่ไทยสกล คนอีสานพลัดถิ่นหากินไกลบ้าน จนว่ามาฮอดเยอรมันพี้ล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พิเศษแหน่จักหน่อย เข้าป่า อาหารป่าตัวมื้อนี้ได้ไปได้กระต่ายมาพี่น้อง กระต่าย มื้อนี้ กระต่าย สิอ่อมกระต่ายพี่น้อง ขาหน้า ขาหลัง กลาง ตับไตเครื่องในก็อยู่นี่ล่ะพี่น้อง ตับกระต่ายพี่น้อง สิอ่อมนี่ สิอ่อมนี่ ผักอีตู่สดๆ นี่ มะเขือ หมากผักใส่ อ่อม อ่อมลาวบ้านเฮานี่ล่ะ อ่อมแซบๆ ใส่มะเขือ ใส่หมากผักใส่เนาะพี่น้อง นี่ เครื่องแกงก็ตำเรียบร้อย ตำเองนี่แหละ ใหม่ๆ ตำน้ำพริกแกงอ่อมพี่น้อง สูตรเจ้าของเอง เด้อพี่น้อง แนวแซ่บ หม่องสูตรแซ่บมันอยู่นี่ล่ะ เขาเจ้าว่า น้ำล้างครก นี่พี่น้อง พริกแกงหอมแล้ว พริกแกงหอมแล้ว ใส่เนื้อเข้าไปเลยบาดนี้ คั่วได้ที่แล้วพี่น้อง คั่วเนื้อสุกได้ที่แล้วก็เอาผักลงเลยพี่น้อง บาดนี้ เติม สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเอ้ย บ่คือกันเด้อ เฮ็ดอย่าว่ากันเด้อ ใส่ไปเลยพี่น้อง มะเขือเนี่ย ใส่เข้าไป ใส่ลงไปโลด ผักอีตู่ไว้ใส่ทีหลัง โอ้ยได้ยินอย่าบอกพี่น้อง เสียงหม้อฟดออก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  ได้เวลาเติมน้ำปลาร้าเข้าไปแล้วพี่น้อง น้ำปลาร้า ห่อไห เป็นตาฮักบ่พี่น้องปลาแดกบ้านคอย ใส่ทัพพีเดียวเอาอยู่เด้อพี่น้อง เนี่ย ไม่ต้องไปเติมอะไรมากมาย ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัว ปรุงได้ที่แล้วพี่น้องใส่ผักอีตูเข้าไปเลยบาดนี้ พระเอกผักอีตูใส่ห่อหนึ่งเลยพี่น้อง ใส่ผักอีตูมาสดๆลงเป็นห่อเลย โอ้ย สมัครคักแท้พี่น้องมาคักแท้อ่อมกระต่ายมื้อนี้อ่อมกระต่าย แน่ อ้วนลวดอยู่พี่น้องใส่ผักอีตูเข้าไปเลยแห้งหอมคักหอมแน่ มาเด้อมาเด้อมานี่พี่น้องแล้ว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  ก่อนอื่นก็ต้อง เป๊กซะก่อนนะพี่น้องเป๊กก่อน เป๊กก่อนกินเป๊กก่อนกิน เห็นไหมพี่น้องเป๊ก เจริญอาหารพี่น้องเจริญอาหารหิมะ เขากับข้าวหุงดอก ข้าวเหนียวหุง บ่อุ่นมาละกินเย็นๆนี่ล่ะ มันจังเอ็นใหญ่ กินกับอ่อมฮ้อนๆ จะมันแซ่บหลายพี่น้อง กินพอคอ ขาดผักบ่ได้ แซ่บแซ่บพี่น้อง ไผว่าท่านให้กินอย่า หามากินเด้อฟ้าวตายเด้อพี่น้อง มื้อนี้ ตับกระต่ายพี่น้องตับกระต่าย เอา แซ่บ คล้ายๆตับไก่ในจังหน่อย ฮ้อนๆ พี่น้อง ซดฮ้อนๆ ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องที่ติดตามชม เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะ จั่งใดก็อย่าถิ่มอย่าปะกันเด้อ เป็นกำลังใจให้กันไปโดนๆ เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บคักมื้อนี้พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเนาะ